สองหนึ่ง สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมชื่อแท่งจากช่อง The Family นะครับ วันนี้ จะเข้าสู่ช่วงรายการทำอาหาร อี พี ที่สองกันนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมมีแสงส่องหน้ามากเหลือเกิน เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ ไอ้ตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวให้ดูกัน ไฟฉายจำเป็น ไฟฉายอะมันเป็นไฟฉายเฉยๆอะโอ้ยเสียบตา นั่นแหละ เพราะว่าแสงกล้องมันรับได้ไม่ค่อยเต็มนะ เพราะว่าผมใช้กล้องมือถือถ่าย แล้วตอนนี้มันใช้กล้องหน้าด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีเกือบตีหนึ่งแล้ว ที่มาถ่ายคลิปนี้มันไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าตอนนี้ เอาตรงนะ หิว หิวมากด้วย หิวกลางดึก ดูดิ พุงนะแบบ อ้วนหมดแล้วตอนนี้ แล้ววันนี้เมนูที่ผมจะมาทำนะฮะ อ้อ ก่อนเข้าไปถึงเมนูต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ที่ผมมาเปิดคลิปคนเดียวอะคือว่าทิวมันหลับไปแล้ว แล้วคราวนี้พรุ่งนี้มันมีสอบ ผมก็เลยไม่อยากจะรบกวนน้องมัน ก็เลยว่าเออ ก็ให้น้องพักไปก็ได้ ตอนแรกผมจะถ่ายในตอนเย็นแล้ว แล้วมันแบบอะไรอะ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลย ทั้งขายของทั้งอะไรช่วยแม่ช่วยอะไรเยอะแยะหมดเลย ก็เลยไม่ได้ถ่าย สรุปว่าก็มาเปิดคนเดียวนะฮะ คนเดียวดึกๆตอนตีหนึ่ง ด้วยอากาศหนาวๆนะฮะ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ รายการทำอาหารวันนี้ จะเป็นชื่อตอนว่า หมูเผาสไตล์ The Family นะครับ มันจะเป็นยังไงกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองติดตามกันดูนะครับ ขั้นแรกเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
Okay.
ไม่ใช่ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ บอกตรงๆเลยว่าตอนเต้นอย่างนี้มันหาอุปกรณ์ยากมากนะ ก็เข้าใจฟีลไหมแบบประมาณว่าอยู่ๆก็ลุกมาถ่ายเลยอ่ะ เออ ด้วยความหิวอ่ะ อุปกรณ์เราไม่ยากฮะ วันนี้เราก็มีน้ำมันหอย ผักชีฝรั่ง หมูหนึ่งชิ้น น้ำตาล ผมติดหวาน ต้องใส่หวานนิดนึง แล้วก็พริกป่น ตอนแรกว่าจะใช้พริกสดแหละ แต่มัน มัน <laughs> จะเรียกไงดีอะมันหมดพอดีอะ มันก็เลย เออ ใช้นี่ไปก่อนแล้วกัน มันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันแหละ แค่อยากได้รสเผ็ดเฉยๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ ฟอยล์ห่ออาหารนะฮะ ตัวนี้ นี่นะครับ เพราะว่าเราจะทำการเผาหมูกัน เราต้องใช้ตัวนี้ในการช่วยในการเผานะครับ แล้วก็เตาแค่นี้แหละครับ มาขั้นตอนต่อไปนะฮะ รีบทำดีกว่า ตอนนี้ผมหิวแล้ว เราจะจุดไฟกันก่อน อุปกรณ์เอาไว้แถวๆนี้กันละกัน อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้จุดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เอาจริงนะ ผมอะเป็นคนจุดไฟไม่เก่ง และมันจุดไม่ค่อยติดด้วย สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่คงเคยดูใช่ไหม อี พี หนึ่งอะ อ่า ที่ให้น้องเอาถ่านไปเผาอะ <laughs> รอบนี้ก็เอาถ่านไปเผาเหมือนเดิม เผากับเตาแก๊ส <laughs> เนี่ย ก็ได้ถ่านมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเราจุดไฟติดแล้วนะฮะ เอาถ่านออกก่อน มา ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำหมู <coughs> ไม่ยากครับ แค่เอาฟอยล์มาห่อหมูแค่นั้นเอง แกะยังไงวะเนี่ย อันนี้บอกไปก่อนนะครับว่าหมูเผาเนี่ยเป็นการทำครั้งแรกของผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาอาจจะเคยเห็นมาแล้วจากหลายๆช่องใน YouTube หรือว่าวิธีทำอะไรนะครับ ผมก็อยากอะไรก็ผมก็เคยเห็นมาผ่านๆมาบ้างแหละ แล้วไอเราก็แบบเอยอยากลองทำดูบ้างเว้ยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงมันจะอร่อยหรือเปล่า แต่พูดถึงมันก็คงไม่ต่างจากหมูย่างสักเท่าไหร่ใช่ไหม ว่า มันก็เอาไปแล้วเอาฟอยล์อย่างเงี้ยมาห่อแล้วคิดดูดิว่า มันก็รสชาติมันก็คงพอๆกันอะจากที่ผมคิดนะ เดี๋ยว <coughs> คราวหน้าเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปแบบนี้ดูนะ หมูย่างกับหมูห่อฟอยล์อันไหนมันอร่อยกว่ากันแหละโอเคไหม โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาห่อหมูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปเอามีดมาตัดฟอยล์ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาออกมา ประมาณพอดีพอดีนะฮะไม่เยอะมากเกินไปเพราะว่าหมูมันชิ้นเล็กนิดเดียว จะ โอ้ฟอยล์ขาด อืม อ่ะ ฟอยล์ของเราได้แล้ว ทีนี้เราก็จะเอาฟอยล์มาห่อหมูนะครับ ดูนะ นี่นะ ฟอยล์หนึ่งแผ่นหมูหนึ่งชิ้น วางหมู ไปกลางฟอยล์ ผักชีฝรั่ง แสงจ้ามาก ผักชีฝรั่งฉีกครึ่ง วางหน้าไปบนหมูแบบนี้ ทีนี้ น้ำมันหอย ราดลงไป ทำไม่ยากทำไม่ยาก อยากกินอะไรแปลกๆจริงๆก็หั่นๆแล้วก็ เอาไปผัดเป็นผัดกะเพรา <laughs> ทำก็ได้นะแต่ว่า อยากกินอะไรแปลกๆอร่อย ตอนนี้กินอะไรก็อร่อยอ่ะบอกเลยหิวอ่ะ น้ำตาลนะจ๊ะแล้วแต่ชอบโรยมานิดนึง อือฮึผมชอบหวานผมจะใส่เยอะหน่อยนะเสร็จปุ๊บ พริกป่น ตาไม่ใหญ่คั่วเอง ถ้ามีทุนจากการทำ YouTube ผมพูดจริงๆนะอาจจะทำขายสักวันหนึ่ง โรยลงไป พริกแม่เผ็ดมากผมบอกเลย แม่ทำเองทุกขั้นตอน อ่ะเสร็จปุ๊บทีนี้ ขอเคลียร์อุปกรณ์กัน เราก็จะได้ หมูหน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะไหลไหมเนี่ย จะไหลไหมเนี่ย เห็นไหมครับ อ่าทีนี้เราก็จะมาห่อฟอยล์กัน ชวับ ชืบ แมวเยอะเหลือเกินร้านแม่ นี่ ได้แล้ว หมูที่เราจะไปเผาเหลือแค่นี้ นี่คือหมูที่ห่อฟอยล์นะฮะเอาละครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเผาหมูนะครับผม ทีนี้ผมจะวางหมูลงไป ระหว่างกลางฐานตรงนี้เลย ร้อนนะเนี่ย นี่นะครับหมู วางไปแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้เราก็มารอนะครับให้มันสุกแต่ผมไม่รู้กี่นาทีนะเริ่มพูดไปก่อนนะแต่ผมกะไว้ประมาณสี่สิบนาทีเดี๋ยวเราจะสคิปไปเลยนะฮะ <coughs> แล้วเราจะมา เจอกันอีกทีตอนที่หมูมันสุกแล้วนะครับเพราะว่ามันน่าจะนานอะผมบอกเลย โอเคไปมาเจอกัน เอาละครับต่อไป จะเป็นขั้นตอนการทำน้ำจิ้มของผมนะฮะผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมอ่ะเป็นคนชื่นชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเอามากๆและผมก็มีสูตรของตัวผมเองนะครับ ตอนนี้หมูกำลังเผาอยู่ผมยกไปวางไว้ที่อื่นแล้วเดี๋ยวค่อยยกมาอีกทีตอนมันสุกแล้วนะฮะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยผมจะมีสูตรของตัวเองอยู่เป็นสูตรที่ผมชอบมากๆเลยด้วยผมจะบอกให้ ขั้นแรกนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะ มะนาว กระเทียม พริก ใช่ปะแล้วก็น้ำปลาอาจจะไม่ใส่ โทษทีหยิบมาเกิน และส่วนผสมของผมเลยก็คือ น้ำปลาร้า เคยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้าไหมผมรู้ว่าคุณอาจจะเคยเห็นมาก่อนแล้ว แต่ผมชอบมากเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้า ของดีครับบอกเลยเดี๋ยวลืมอีกอย่างหนึ่งตัวเดียวน้ำตาลเดี๋ยวน้ำตาลกัน อ่ะฮะ มาแล้วครับน้ำตาลมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตำส่วนผสมกันเลยนะครับ ขั้นแรก พริกกระเทียมไม่เห็นแล้วมั้งเห็นเลยอ่าพริกกระเทียมใส่ นะพริกนี้เราจะใช้เป็นพริกขี้หนูนะครับ จิบหาย กระเด็นหมด เอาใหม่ครับเอาใหม่ <laughs> ตายตายตายโอ้ยแม่ด่าแน่นอน เอาใหม่นะกดแก้ตัว โอเค ตอนนี้พริกกับกระเทียมเราได้ที่แล้วอ่ะดูเห็นหรือเปล่า ไม่เคยเห็นนะเนี่ยเอ้ย <laughs> หกอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่ด่าแน่เลยถ้าไม่เก็บเนี่ย ตอนนี้มันก็ได้ที่แล้วมาเดี๋ยวเรามันจะเฉือนมะนาว กันต่อต่อไปครับ ใส่มะนาวนะผมใส่ลูกนึงนะเพราะว่าผมชอบรสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ว่า เปรี้ยวนำ หวานตามมาทีหลัง แล้วก็ได้กลิ่นปลาร้ากลมๆหน่อยๆไปเดี๋ยวฉันเฉือนมะนาวบีบใส่ก่อนนะ มาต่อไปเราใส่น้ำตาลต่อ หนึ่งช้อนเต็มๆนะฮะ สุดยอด ขอชิมก่อน อืมเข้าที่เลย เปรี้ยวนำหวานตาม เผ็ดตามมาทีหลัง บอกเลยว่าสุดยอด และพระเอกของเราในค่ำคืนนี้นะฮะ ปลาร้าของแม่ <coughs> เผ็ด ผมจะใส่ปลาร้าไป หนึ่งช้อน ใส่นิดนึง โอเคแล้วเราก็คนให้เข้ากัน ขอใส่หวานอีกนิดนะมันรสชาติมันไม่เข้าที่เลย อืม บอกเลยว่าโคตรอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาให้กินหากินได้ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ปลาร้าไม่ค่อยมีคนทำกันหรอก อ่ะ เดี๋ยวหาถ้วยใส่ก่อนนะ เดี๋ยวขอเคลียร์อุปกรณ์ตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสีของมันนะฮะ นี่ครับ กล้องอาจจะไม่เห็นละ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวถ้าเทมากกว่านี้ เดี๋ยวคว่ำ อันนี้เราก็ รอ เจ้าหมูเผาของเราเองนั่นเองนะครับผม อื้อหืออร่อยอ่ะ คนบ้าอะไรไม่รู้ชมตัวเองทำอาหาร กินนะชมทำอะไรกินมาก็อร่อยไปหมด โอ้น่าไม่น่าจะเกินสักสิบนาที ต้องบอกไปก่อนเลยนะครับว่า <coughs> ผมอ่ะเป็นคนที่ชอบทำน้ำจิ้มกินมาก น้ำจิ้มแจ่วขม น้ำจิ้มแจ่วปกติ น้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดา แล้วเราก็เลยลองใส่ปลาร้าแทนน้ำปลาดู อร่อยเฉย ไม่ว่าสารพัดน้ำจิ้มอ่ะ ผมชอบทำมากเลยตั้งแต่ผมกลับมาอยู่บ้านอ่ะ ผมทำไปเรื่อยทีนี้ทำไปปุ๊บมันก็เจอสูตรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแบบ อร่อยอ่ะ คนบ้าอะไรไม่รู้ชมตัวเองตลอดเลย <laughs> ทำกับข้าวอร่อย <laughs> ฮะ เดี๋ยวเรามารอหมูกันสักพักนะ
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.
อื้อหืออย่างหอมอ่ะ หอมจริง เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆ <laughs> ถ้าเปิดตอนนี้ไม่น่าจะสุก อ่ะ โอเค <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะ ขาตั้งกล้องกระโหลกกระลัวเลยอะถูกๆอะ กากๆเลยแหละ ไม่ได้ใช้นานแล้วด้วย เดี๋ยวผมจะ ต้องเปลี่ยนมาเป็นใช้มือถือแทนนะฮะ เพราะว่ามันไม่น่าจะเห็นแน่นอนว่าหน้าตามันเป็นยังไง เพราะว่ามัน ปรับไม่ได้จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราคีบหมูออกมาก่อนนะครับ โอเค มาดูกันนะครับเจ้าหนู อืม ออกจากเตามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแง้ม สิ่งที่เราตื่นมาเกือบ